สวัสดีครับ โอ้โห เรามาเล่นแก๊ก ไม่อยากจะเชื่อว่าผมมาเล่นแก๊กนะครับ ก็เห็นเขาเล่นเอลสูเนาะ ตอนแรกว่าจะเล่นมาลอดอีกเกม เพราะมาลอดก็สู้กับเอลสูง่ายนะครับ เอลสูซูมเงี้ย กดช็อค บังคับมัน ulti เลยนะ แต่แบบคิดอีกหนึ่งที เออ เล่นแก๊กดีกว่า ไม่เล่นนานแล้ว แล้วพอมาเล่นนะครับ ผมมี skin นี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ผมยังไม่รู้เลย <laughs> งงจัดนะครับ และนี้หนึ่งทีสำหรับคนที่บ้านไง อื้อหือ ถึงเราต้อง flicker ลั่น เล่นแก๊กนะครับ แบบไม่ต้องเอาเลเวลตรงเลเวลสี่หรอก เอาจริงนะ เดินเออเออดุ่มดุ่มไปอ่ะ ใครมีปัญหาก็ดึงมาแค่นั้นแหละ จบทุกปัญหา อ้าว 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 ยุกยิก ยุกยิก มีอาการนะ เดินแบบมีอาการ <laughs> ดูดิ ผมบอกแล้วนะ แก๊กมันเก่งสุดตอนที่ยังไม่ดึงนะครับ พอดึงแล้วเดี๋ยวแม่งไม่หมด หมดเก่งอ่ะ อันเนี้ยยังไม่ดึงใช่ไหม แม่งไม่รู้จะทำอะไรเดินดุกดิกดุกดิกไปหมด <laughs> แต่พอดึงแล้วจบเลย นิ่งเลย <laughs> หมดของ ดังนั้นนะครับ อย่าดึงเร็ว เก็บไว้หมกเม็ดไว้ก่อน อ่า แล้วดึงบัฟฟ้ามา <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย ได้บัฟฟ้าได้ไงวะ โว้ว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 เช็คไมโครโฟน อืม เช็คไมโครโฟน เอาผมว่าดึงมาหลอดมาหลอดก็ล่วงนะ เอาจริง โอ้ย แล้วโห ฟอร์เรนเกือบแพ้ยีน่า นี่เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับ แล้วยังไงครับ เล่นดิ เป็นผมผมเล่นก่อนนะ โดดมาตรงนี้มับเขาให้มาตรงนี้ครับ ซูม อุ้ย แหน่ แหน่ มีฟลิกเกอร์ว่ะ นาคอสน่าจะต้องกลับบ้านหรือเปล่า ไม่มีมานาเล่น ใครบอกแม่งอยู่นี่แล้ว เอ้า วืด ตรงนั้นน่าจะตายแล้ว เอ้า ไม่มีใครไล่อีก เอ้า งง เอ้า ไอ้นี่ผมเอาแม่งเลย เอ้า ไม่ตายอีก อะไรวะ เออ มองเลย มองเลย มานาผมจะหมดแล้วจริงวะ อ่ะ ดึงเลย โอเค ดึงแล้วกากนะครับ ดูดิ แม่งไม่กงไม่กลัวแล้ว พอดึงอะ ต้องเก็บดึงเอาไว้นะ นี่เรื่องจริง ล้างให้ เอ้า ล้างลมไปก่อน นี่รอดึง รอดูด โอ้โห ชิบหายอีก ไอ้นี่ใครเนี่ย ซวยไป มานี่ดิ เอาทีนี้หลบได้ เฮ้ย ทำไมเลือดเป็นเกล็ดหิมะ เอสกิโมลงเนี่ย ออกนี่แล้วกัน ออกมาดึง เอาเดี๋ยวผมยืนได้ทั้งวัน หลบ <laughs> เอาดิเอาดิ อุ้ยโอ้โหมันดักดักตุ๋ยเหรอ เจอแม่งดักตุ๋ยเหรอเออเจอดักดูดบ้างดิ หายละ เฮ้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะโคตรฟรีอะ มันก็ฟรีแลนซ์อะ เกมนี้ทรงไม่ค่อยดีเลยนะ late game ตัวผมแบบถ้าดึงไม่โดนก็คือ เป็นไก่กรูกอะ ยังไงลำ ดึงก็ไม่ได้ โอ้โหนี่ติดไอรอนบอดี้ให้ โอ้ตีชนะเลยนะยีน่าแม่ง นิ่งจัด damage มันมาช้านะครับถ้ามันไม่ได้เล่น damage สุดทาง โอ้โหดูดิ ดูดิครับพี่แม่งเอ้ยทำไงอะ ไม่สวยอยู่ดีอะไม่คุ้มเลยสักนิดนึง อุ้ย <laughs> มีอาการอีกแล้ว เอ็งอัดดิ อุ้ยเลือดดีน้อยเกิน โอ้ยไม่น่ารอดแม่งรอดให้ What the hell is this man แล้วคีบเดินไปไหนอะ เดินมาตีผม อันนี้นะครับ Pro and Con นะ ควรจะเอาคลิปเลนก่อนค่อยเอาคลิปป่าโอ้โหโอเคไม่เอาคลิปเลนด้วยแม่งเลย โอเคไปช่วยเพื่อนเลยแล้วกันอย่างนี้ นี่ครับถังน้ำมันเคลื่อนที่ ถังน้ำมันเคลื่อนที่ของจริง หลอดช็อคออก ตาต้ารอซ้อน เอ้าไม่โดน แล้วปล่อยมันหลุดเหรอเอ้า เฮ้ย เอ้า ทำไมถึงทำกันอย่างนี้นะครับผมพลาดทีนึงเพื่อนเราไปกันหมดเลย ไม่ดีเลยนะอย่างนี้นางน้อยนางน้อย อ่ะ อ่ะ ต้องได้แล้วไหม องศามันให้อืม โอ้โห ดูนาคอสดูนาคอส ดูนาคอสดูนาคอสเฮ้ยไม่โดน ล้างออก สวยอยู่ ดูเอลซูดูเอลซู อืม ดูป้อมดูป้อม ไอเวนเนี่ย เอ้ยผมกันได้ไหมอะคำถามมันอยู่ตรงนี้ต่างหาก โอ้โหมันไม่ใช่เรื่องแล้วอะแล้วคือมันโอ้ยทำไงอะ ปล่อยแตกเหรอโอ้ย โอ้ มันจะตายให้ผมวันนี้ไหม เออ เร็วๆมันจะแตกแล้วอือ อือ อือ อืม อืม คือถ้าป้อมแตกเป็นอะไรที่เสียดายมากนะ โอเค ไม่แตก ไม่แตกถือว่าโอเค ไม่ออกเกาะแล้วออก amulet เลย ไอเทมลับ โอ้ โอ้ ล้ำดิ อุ้ย สวย โอ้ย ยังล้ำอีก อือ flicker ในหนึ่งวินาทีสุดท้าย แล้วรอครับ อยู่ในน้ำไว้ เฮ้ย ยังจะดูดทันอีกเหรอ เกมโคตรกากอ่ะ มาหลอดมันวิ่งเร็วได้ไงวะ โคตรเลือนอะมาหลอด โอ้ยโอ้ยโอ้ย นางน้อย นางน้อย ดูครับ <laughs> ไปดีกว่า เดี๋ยวตาย มาแล้วด้วยรถด่วน ฮิวเพิ่มเลือดให้หนึ่งที มีภาพไหม โอ้โห นี่ตัวอะไรเนี่ย แม่งเอ้ย มานี่ดิ <laughs> เฮ้ย ไอ้มาลอด ไอ้เวน โอ้ย นางน้อย นางน้อย ไปไหนแล้วนางน้อย ต้องอยู่กับอีลินสักหน่อย ดูเดี๋ยวนาคอสป่า แต่อีลินเอาไหวแล้วผมว่ากดอันตินาคอสก็ หายหมดแล้ว damage มันนะ ดูดเลือดโคตรโกง แล้วมีออฟด้วยนะ ไหวอยู่มั้ง อยู่กับอีลินเอาไว้นะครับ ตัวนี้ตัว damage หลักเลย อุ้ย แม่งเอ้ย อย่าเข้ามั่วดิตามไม่ทัน โอเค แม่งเอ้ยแหลมอีกแล้ว อันนี้มัน dark ไหนอ่ะ ไม่รู้ว่าเอาก่อนเลย เอาแล้วปล่อยล่างนะเพื่อน love ปล่อยด่วนอ่ะ เร็วๆ เฮ้ย เดี๋ยวมันได้ป้อมเรา เร็วๆ เร็วๆ ปล่อยล่างนะ ใครได้ปล่อยล่างนะ ปล่อยล่างเถอะพี่ เอ้ย ไอเวน โอ้ ชิบหายของจริง อยู่กันเลย <laughs> นะฮะ อวาลา อวาลาเคดับบ้า เรียบร้อย โอ้โห สวยจริงๆ โอ้ พลาดเลยครับ แพ้เลยนะ ปล่อยล่างก็ไม่ทันด้วย <laughs> มันมีอะไรทันบ้างวะเกมเนี้ย โอ้ ไม่ enjoy เลยว่ะ <laughs> เอ่อ โอ้โห อึส เอา dark แล้วไงต่อ แพ้ <laughs> หรือมันเป็นที่อะไรวะ <laughs> ไอ้เกมแม่งเริ่มกระหลงโป้งกระหลงเป้งแล้ว ตัวละครกากๆนี่สงสัยจะต้องไม่หยิบมานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยต้องหยิบตัว meta มาเล่นบ้างแล้วนะครับ เมตาเวิร์ดอะ